เช็คกับดักหนูที่ดักไว้ในป่าอ้อยเมื่อวาน เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะได้กินสักตัวหรือเปล่า หลังแรกครับผม ผมวางไว้ใต้นี้ โอ้โห หลังแรกมาก็ลั่นเลยครับ โอ้โห หนูเล็กครับ ทำไมพักนี้หนูเล็กมันออกบ่อยจังเลยอ่ะ โอ้โห ไม่โดนครับ ช่วงนี้ก็มีแต่คนบอกให้ผมไปหาปลาบ้าง สงสัยต้องเปลี่ยนหมายแล้วล่ะครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะไปดักปลาให้ดูแล้วกันนะครับ มากับดักที่2ครับ ผมวางไว้ตรงนี้มีรอยกัดเยอะมากเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า โอ้โห เงียบเลยครับ อันนี้ไม่มีแม้กระทั่งรอยกินเลยนะ ป่าอ้อยนี่เอากินยากมากเลยนะครับ สงสัยต้องมาใช้เหยื่อลำเหมือนเดิมแล้วมั้งเนี่ย เราติดใจเหยื่อมันไง มันเคยติดเยอะครับ ก็เลยแบบดักๆแต่พอมันก็แล้วแต่พื้นที่เนาะ บางพื้นที่มันก็ไม่กินครับ ตรงนี้ผมวางไว้ตรงไหนวะเนี่ย หาไม่เจอเลย ผมว่าผมวางไว้แถวนี้แหละ เอา ลืมแม้กระทั่งจุดที่ตัวเองวางนะครับ ป่ารกเกิน อ๋อ เจอแล้วครับ ข้างในนะครับ เดี๋ยวผมต้องเดินมาฝั่งนี้ โอ้โห ไม่โดนครับ หนูตัวเล็กอีกแล้วครับ มันทำกับเราลั่นด้วย ต้องรอวันที่หนูเล็กไม่กวนแล้วครับ แบบนี้ รู้สึกว่าหนูเล็กมันออกมากวนบ่อยมากเลย กับดักเรานี่คือโดนหนูเล็กนี่เอาไปกินหมดเลยนะ หลังนี้ครับ หลังนี้ไม่โดนนะ ยังแบบเหยื่อยังเต็มอยู่เลยนะ โอ้โห มา ยังไงก็มีลุ้นครับ เหลืออีกหลายหลังเลย
ลางไม่ดีเลย
หลังถัดมาครับ ผมวางไว้ในโคนอ้อยเลยนะครับ อันนี้ก็มีรอยกัดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะโดนหรือเปล่า โอ้โห มีรอยกินนะครับ แต่น่าจะเป็นตัวเล็กนั่นแหละ พลาดอีกแล้วครับ หนูเริ่มหากินยากมากๆแล้วครับช่วงนี้เดี๋ยวอีกหน่อยฝนลงเม็ดก็คือเริ่มหมดฤดูการหาหนูแล้วนะครับ เราก็จะน่าจะต้องไปทำอย่างอื่นนะครับ ดักปลาดักอะไรพวกนี้เนาะ แต่ช่วงนี้ก็ยังพอหาได้อยู่ครับ หมายนี้เป็นหมายเด็ดมากเลยนะครับ แต่ก็ไม่โดนเหมือนกันนะ เหยื่อหายด้วย เดี๋ยวมันลากเหยื่อเราไปกินครับ ถ้าหมายไหนที่แบบว่ามีรอยคนดักรอยอะไรอย่างเงี้ย คือเอาหนูกินยากมากเลยนะครับ เหมือนหนูมันรู้แล้วอ่ะ ก็จะดักยากนิดนึงครับ เนี่ย ไม่โดนเลยครับ น่าจะเป็นเพราะหนูตัวเล็กเข้าด้วยแหละเมื่อคืน เพราะว่าเห็นหลายหลังก็โดนรอยหนูเล็กเข้าครับ แต่ว่าตรงจุดนี้ผมว่ามันมีหนูอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเขาไม่เข้าครับ อันนี้ก็ไม่โดนครับ โอ้เช็คมาเยอะขนาดนี้ยังไม่มีวี่แววเลยครับ หรือว่าวันนี้เราจะพลาดอีกแล้ววะเนี่ย รอบก่อนก็ได้ไปตัวเดียวเอง มารอบนี้มันต้องได้สักตัวแหละครับ ผมหวังว่าถ้ามันได้มันต้องเป็นตัวใหญ่แน่นอนเลยครับ หมายแบบนี้คือหวังตัวใหญ่ครับ แต่มันไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าเนาะอ่ะเช็คหลังนี้ครับ หลังนี้เป็นรอยใหม่ๆก็ไม่โดนเหมือนกันครับ ผมแบบเห็นรอยมันนี่คือแบบค่อนข้างมั่นใจเลยนะ แต่ว่ามันไม่โดนเลยอ่ะ โอ้โห หนูไม่เข้าเลยครับ หนูฉลาดมากเลยนะแบบนี้ นี่ครับ หลังนี้ก็ไม่โดนเหมือนกันครับ เนี่ยครับ ทางใหม่ๆเลยนะครับ ทางแบบทางหนูใหญ่เลยแหละ แต่ว่าไม่ได้เลยนะ หมายหน้าขุยครับ หมายนี้เราดักตรงขุยที่เป็นขุยใหญ่ๆเลย เรียบร้อยครับ นิ่งกริบเลยนะครับ ขุยใหญ่มากนะครับ แล้วก็ขุยเพิ่งขุดใหม่ด้วยนะ นี่ครับ ขุยใหญ่ๆ ขุยนี้นะ ซึ่งบอกเลยว่า โอ้โห ไม่ได้กินครับ หนูมันไปอยู่ไหนอ่ะ มันก็มีนะ แต่ทำไมมันไม่เข้ากับดักก็ไม่รู้เหมือนกันครับ โคตรเก่งเลย เหมือนจะไม่ได้กินแล้วมั้งวันนี้พลาดเลยครับ ดักหนูนี่ดักยากมากเลยนะครับในช่วงนี้มันช่วงแล้งด้วยแหละ หนูก็จะเริ่มแบบออกหากินยากแล้วช่วงนี้ ก็ อ่ะหลังสุดท้ายครับ โชะ เรียบร้อยครับ วันนี้ก็ไม่ได้กินอีกตามเคยครับ เดี๋ยวเราไปดักปลาดีกว่าเผื่อเราจะหมานบ้างครับ